สวัสดีค่ะวันนี้มาพบค่ะคุณครูสิในหน่วยสัตว์เลี้ยงเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันได้เลยค่ะอะไรเอ่ยฉันมีสี่ขาหน้าตาบ้องแบ๋วเสียงร้องเมียวเมียววิ่งไล่จับหนูคำตออคือแมว อะไรเอ่ยหน้าตาใจดีเช้านี้ขันปลุกหนูหนูรีบลุกมาสนุกแต่ชเช้าคำตอบคือไก่ไก่อะไรเอ่ยเสียงเห่าฮ้องฮ้องเมื่อเห็นคนมา แสนรู้หนักหนาช่วยเห่าเฝ้าบ้านคำตาอคือหมาห <Dog. S 1> มา <Dog. S 1> อะไรเอย่ยมีเขาสองข้างชอบกินต้นหญ้าหางสายไปมาร้องว่ามอมอ ตอบคือววัวอะไรเอ่ยคุณตาเลี้ยงไว้ออกไข่ทุกวันส่งเสียงอึ้งเอ็ดร้องว่ากาบกาบคำตอบคือเป็ด เป็ดจอกอะไรเอ่ยมีหูยาวๆตัวขาวสีนวลชอบอยู่ในสวนตามพุ่มดอกไม้คำตอบคือกระต่าย <Roger. S 2> กระต่าย คำของจองสัตว์เลี้ยงฉันเลี้ยงสัตว์ไว้มีไก่หมาหมูเลี้ยงปลาในตู้ต้องมันดูแลจบไปแล้วสำหรับหน่วยการเรียนรู้สัตว์เลี้ยงคุณครูอยากให้เด็กๆท่องคำของจองสัตว์เลี้ยงและส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ